Cause no one can do it like we do it, like we do it, like we do it. 'Cause no one can do it like we do it, like we do it, like we do it.
มันอยู่หนา
สุดซอย
ข้างหน้า เออมันเขียวหลายหลังเลยเนี่ย
<laughs>
บ้านหลังสีเขียว
มันตีนกูปะเนี่ย
เขียวไรล่ะ
เอามาเลขที่เท่าไหร่
อ๋อว่าเลยที่ได้รีบออกมาไม่ใช่หลังนี้แน่นอนเออว่ะแล้วตัวหรือรูที่แล้วรูนี้แหละถูกแล้ว
เดี๋ยวมันอยู่ฝั่งนี้หรือฝั่งนี้
จากแล้ว
เอาเขาพามา
ซอยเนี่ย
นี่ก็เขียว
นี่ก็เขียว
2,000 years later.
นี่ก็เขียวอ๋อเทิดไหลบาดแม่มึงตี
เขามาปึ๊บฟังสายมือเขา
เดี๋ยว
เทิดไหลได้เทิดไหลบ่มีเทิดไหลจักหน่อย
ไม่
อันที่หน้าบ้านเหรอ
หลังที่มันมีถังขยะ
รถโตเขาว่านี่ซอยนู่น
เขา
แมนบอ
ลองไปดูซอยนู้น
อีก100 เมตร
ซอยนู้นเนี่ยเอิญเช็คอินซอยนู้น
กลับรถ
เดี๋ยวก็อินเช็คอินเลย เอิญเช็คอินตรงนี
เอ้อ รถโตนั่นแหละ
รูนี้หรือเปล่า
เลี้ยวขวาแล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
ใช่รูนี้รูนี้
เฮ้ยหมาถามหมาดิอย่ากัดได้ยางแตกเด้
เฮ้ย นี่ไงหลังเขียว
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
จอด อย่าขับเร็วตี
รถตัวรถ
ไหน
ดี
ไหน
เนี่ยนี่ไงนี่
นั่น กูบอกหน้าบ้านหน้าบ้านนี่หลี
สวัสดีโอ้ยเดี๋ยวบ้านตรงนี้ก็ได้
เออยังไม่อาบน้ำใช่ไหมเนี่ย ทำไมเสื้อมันเหมือนเมื่อคืนที่เราคุยกันเลย
อ๋อ ที่เราจะชนมอเตอร์ไซค์นี่ไง
หลังนู้นก็เขียวฝั่งนู้นก็เขียวเข้าอย่างนั้นเนี่ย เจ๊กูหนหวยเด้
หนหวยโอ๊ยมันคักเอาไว้ตรงนี้ได้ปะ
ได้
อุ๊ยมันใกล้เทะมันใกล้เทะ
2,000 years later.
มือนี่นะฮะเฮาสิพาทุกคนไปทะเลแต่ทะเลชายหาดบ่เปิดเฮาสิแล่นรถผ่านฟิว ซื่อๆ
เขาสิไปจับปลาวาฬ
เฮาสิแล่นรถผ่านแบบฟิวหอดเลยมือนี่นะคะทุกคนมือนี่เฮาสิไปรถคันนี้ มาทุกคนขึ้นรถ ทุกคนมาขึ้นรถเอิญกุญแจรถมาดู เอิญเขาสิไปคันนี้
เสียงเพลงอะดังกว่าเสียงพวกเองอีก
โอ้ยเพลงอย่าเพิ่งดังได้ไหม
ตอนนี้นะคะตอนนี้เราอยู่ที่ชายหาดบางแสนแล้วแต่ว่าเราเข้าไม่ได้
มันปิดแหมทุกคนแหมฮันนี่ฮันนี่มันปิดนะคะเขาบอกว่าประกาศว่าห้ามนำเครื่องดื่มทุกชนิดมารับประทานหรือขายบริเวณชายหาดนะคะและห้ามชุมนุมด้วย ห้ามหากฝ่าฝืนต้องระวังโทษฟังเอา มุมนี้อาจจากมุม บางแสนค่ะเห็นปะเห็นป้ายปะห้ามเข้าเลยเห็นปะ อันนั้นก็ ห้ามเข้าเหมือนกันค่ะ ที่อัดนี่มันก็ประมาณ10 โมงแล้วค่ะ
หิวข้าวไหม
ผู้ใดอยากมานะคะ ก็มาตอน วันที่1นะคะ วันที่1อะไรนะ
มิถุนา
1 มิถุนาอุ้ยสวยเหมือนกันนะว่าไปว่าไปว่าไป ว่าไป
นาโตะ ไม่ต้องไปกินข้าวก่อนเขาหิว
เขาก้อนเหรอเฮ้ยหิวจนเน่อเลยนะ หิวจนกลายเป็นคนสุพรรณเลยนะ ทำยังไงดีล่ะบีมเราเป็นคนซักแก้วนะเอาคือไปเป็นโคราชจังสั้น กูไปทั่วไทยเลย
ไม่ตายเหอะ
น่ากลายเป็นไทยเลยไปอีกคุณนะ
ไข่แนวนะ
ไทยแนวน้ำไทยแนว ไทยแนวเนี่ยเบาเบาเบาจังหน่อย
โอ๊ยเหนื่อย เหนื่อยแทน
ภาษาแล้วเนี่ย
อ๋อโปยเสียน
แถวไหน
ฮะ อะไรนะ
ไข่แนวแถวไหน
เออไปเถอะแถวบ้าน
แถวบางแสนแถวสระแก้ว
ยังบ่จบอยู่ อุ้ย
สวัสดีค่ะตอนนี้เราถึงคาเฟ่กันแล้วนะคะเอ้ยยังไม่ถึง
ถึงแล้ว
เอ้ย เราถึงแล้ว ก็คือกว่าเพื่อนๆจะลงได้นะคะก็
โอ้ ยเจ้าของเปลี่ยนก้อนมุกอ้าว
ลีลามากเลยค่ะทุกคนทุกคนค่ะดูทะเลค่ะทุกคนดูทะเลค่ะ
ทะเลที่ลงไม่ได้นะ
ไม่เราได้มาเห็นแค่นี้เราก็สุขใจพอแรงแล้ว
พอแรงแล้ว ต้นมันไหนเนี่ย
คนแบบไหนล่ะ
มันไม่สวยแล้วเนี่ย
ปลากินแบบไม่มีลูกค้าใช่ไหมถ้าเกิดมีลูกค้ากิน
อร่อย
มันอร่อยมากเลยค่ะทุกคน
กินดอกไม้ก็คือแบบฟุ้งเข้าคอเลยค่ะทุกคน
เชอรี่ไม่มีดอกไม้
ไปค่ะไปร้านต่อไปกันส่ง สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่คาเฟ่ที่ 2แล้วนะค
ไม่สวัสดี
คาเฟ่เหลืองเหลืองค่ะ
ะ
สวัสดีทำไมพวกมันเป็นใคร
นโตะอย่ามาปากดี
อันนี้เซเลบนะคนดังนะ
นโตะไม่รู้จักเหรอปลา PRC อ่ะตอนนี้เราอยู่ที่คาเฟ่ มันชื่อว่าคาเฟ่ค่ะทุกคน
โอ้โหไม่ไหวแล้ว กินร้านเอาหน่อย
กินไม่ไหวแล้วอ่ะ
ฮะ
อร่อยไหมคะ
อร่อยมากเลยค่ะอันนี้คือนมสดแล้วก็มีมุกที่เป็นแบบเผือก
เท่าไหร่
เผือกอะ
เฮ้ยจริงเหรอ
อันนี้คือ29 บาท
เฮ้ยอยากชิมอ่ะ
อร่อยเราชอบมันแบบมันออกจะหวานหวานนิดนึงอ่ะ
แต่ปกติเขาไม่กินไข่มุกนะ
ลองชิมเลย
เอาไข่มุกอันนี้เขากินได้แสดงว่าอร่อย
เอออยากกินบ้างขอชิมหน่อย
ชิมมา
อร่อยแต่ว่ามันจะจืดหน่อยเพราะว่ามันจะจืดหน่อยเพราะ
ถอดแมสก่อน อร่อย
ส่งไหม
อร่อย
ส่งไหม
ปลาเอามาส่งเหมือนเดิม
อืม
ไปร้านต่อไปค่ะส่ง
ส่งค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เรา
สวัสดีอีกแล้ว
เออดีแล้วเอ้าเราส่งแล้วนี่หว่าลืมอ่ะ ตอนนี้เรา
เรามาอยู่กันที่ร้านนี้แล้วนะคะโคโค่ค่ะตามมา
โคโค่ขาว นี่คือ ชาเย็นนะคะ เดี๋ยวเราจะชิม
อันนี้อะไรนะชาพีชป่ะชาพีชทหารว้าวเราจะชิมนะ อร่อยจะสั่งหวานน้อยมันจะอร่อยกว่านี้ทุกคนไปเจอกันที่ตลาดศิลานะคะเราจะไปซื้อของกลับ
ใช่ค่ะ ส่ง
อย่าเปล่าที่เหรอ
ทุกคนคะเมื่อกี้เราก็แวะตลาดปลาแล้วเรียบร้อย
ไม่ใช่ตลาดปลา
แล้ว
ปลามีตลาดเป็นของตัวเองเหรอโอ้เขาเรียกว่าตลาดอะไรเอิญ <laughs> เหมือนจะรู้โยนไปให้เอิญเหมือนเดิม
ไม่ มันชื่อว่าตลาดเลย
ตลาดมันอยู่อ่างศิลา
แต่ที่รู้มันอยู่อ่างศิลาจังหวัดชลบุรีใช่ไหม
ระยอง
จัน
อ้าว วันนี้เราแสงเข้าเยอะมาก วันนี้เราก็จะกลับกันแล้วค่ะอย่าลืมกดไลค์
20 minutes later.
กุเจ
เอิญ
ซับตะไคร้
แล้วก็กด
และกดกระดิ่งด้วยนะคะกิ๊ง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 
กิ้ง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  กิ้งอะไรเนี่ย
มันกัดไหม
เออไม่กัด
มันเคยกัดใครไหม
เออ
อุ้ยวันนั้นไปบ้านโอปอถามโอปอหมากัดไหมไม่กัดหรอกนะโต ขึ้นรถมาเปล่าวะปอมึงใจคาหมากัดเขาอย่างแน่